เวลาเราพูดถึงเศรษฐกิจทุนนิยมเนี่ยนะคนมักจะเปรียบเทียบหรือคิดไปคือกับสังคมนิยม ซึ่งก็ถูกความหมายคือระบบทุนนิยมเนี่ยก็คือว่า ผมใช้ศัพท์เศรษฐศาสตร์แล้วกันปัจเจกชนเป็นเจ้าของทุน สามารถดำเนินการผลิตการตัดสินใจการทำสินค้าทุกอย่างด้วยตัวเอง ซื้อขายด้วยตัวเองระบบสังคมนิยมก็คือรัฐเป็นเจ้าของปัจจัยการผลิตเป็นเจ้าของทุนนี่คือความแตกต่าง เพราะฉะนั้นถ้าถามว่าระบบทุนนิยมจะอยู่ต่อไปไหมคำตอบได้เลยว่าก็จะอยู่ต่อไป เพราะเราคงไม่ให้รัฐเป็นเจ้าของทุน ไม่เคยเป็นให้รัฐเราควรจำกัดการตัดสินใจของเรานะครับระบบตลาดจะมีอยู่ต่อไปไหมเมื่อให้คนเป็นเจ้าของทุนเจ้าของการตัดสินใจขึ้นมาระบบตลาดก็ต้องอยู่เพื่อเกิดการแลกเปลี่ยนกันได้ทำให้คนมีสวัสดิการสูงสุดนะครับ แต่การถามว่า ทุนนิยมอยู่หรือเปล่าอยู่ แต่การถามว่าทุนนิยมจะต้องปรับอะไรไหมระบบตลาดต้องปรับอะไรไหม คำตอบง่ายๆก็คือต้องปรับ เพราะว่าระบบตลาดเองเนี่ยนะเราเป็นนักเศรษฐศาสตร์เราก็รู้แล้ว ถ้าเป็นนักเศรษฐศาสตร์ต้องรู้ว่ามันตอบคำถามได้คำถามเดียวว่า คนมีอิสระเสรีภาพไหม คนสามารถแลกเปลี่ยนสินค้าและบริการสุดท้ายได้รับความพอใจสูงสุดไหมประสิทธิภาพดีที่สุดไหมนะ ถ้าหากว่าไม่เคลียร์ บทที่2และ3หนังสือเศรษฐศาสตร์สาธารณะที่ผมเขียนไว้นะครับไปดูได้นะครับ แต่ว่ามันตอบคำถามไม่ได้ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย คนจนจะมีไหมมีมากหรือเปล่า มันตอบคำถามไม่ได้ว่าเสร็จแล้วคนรวยจะเยอะไปไหม การกระจายรายได้แตกต่างกันไหม เมื่อตอบคำถามไม่ได้จริงแล้วนักศึกษาก็ตอบไปว่าทุนนิยมในสมัยปัจจุบันสมัยใหม่เนี่ยมันอยู่ระบบตลาดอยู่แต่บทบาทของสถาบันบทบาทของรัฐก็ต้องเข้ามาช่วยดูแลด้วย ดูแลในเรื่องว่าให้ระบบตลาดทำงานจะมีการแข่งขันมากที่สุดอย่างที่ท่านวิทยากรทั้งสองท่านได้พูดไปแล้วเสร็จแล้วเนี่ยก็ต้องมาดูแลว่า คนจนนะสวัสดิการจะเป็นยังไงการกระจายรายได้ถ้ามีปัญหาจะจัดการยังไงต้องมาดูว่าระบบของกฎหมายระบบของกรรมสิทธิ์มันสามารถทำให้เศรษฐกิจพัฒนาต่อไปได้ไหมทำให้มีการขยายตัวในเรื่องของการพัฒนา เทคโนโลยีต่อไปได้หรือเปล่า ทุนนิยมยังอยู่ระบบตลาดยังอยู่แต่ไม่ได้อยู่แบบมือใครดาสายยาสาวได้สายเอาโดยไม่มีกลไกมาเกี่ยวข้องบทบาทรัฐบทบาทของสถาบันกำกับของสังคมค่านิยมกฎหมายต่างๆต้องดูแลในเรื่องของคนยากจนการกระจายรายได้ดูแลเรื่องของการทำให้ระบบระเบียบกฎเกณฑ์เนี่ยทำให้ระบบตลาดทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพที่สุดและมีความเท่าเทียมกันครับ
คือเราจะเห็นว่าทั้งโลกจริงๆแล้วเอียงไปทางทุนนิยม แม้กระทั่งประเทศสังคมนิยมก็เปลี่ยนมาเป็นใช้กลไกตลาดอันนี้คือภาพรวมแต่ขณะเดียวกันเนี่ยความจริงเป็นตำราของอาจารย์ณัฐพงศ์นะฮะ พูดถึงว่าบทบาทของภาครัฐหรือรัฐบาลเองเนี่ย จะต้องมีนโยบายกำกับดูแลหรือนโยบายดูแลระบบเศรษฐกิจที่ถูกต้อง นะฮะ คราวนี้ผมจะยก2ตัวอย่าง ในที่เกิดขึ้นมาแล้ว แล้วก็สร้างปัญหาให้กับโลก บางอันก็เป็นปัญหาที่แม้กระทั่งปัจจุบัน ก็ยังเป็นอยู่ นะครับคือเรื่องแรกคือเรื่องวิกฤตเศรษฐกิจโลกปี 251 ถึง 252 เนี่ยอันนี้เนื่องจากความบกพร่องในการกำกับดูแลการออกตราสารประเภทอนุพันธ์ ผมไม่บรรยายนะฮะอนุพันธ์คืออะไร เดี๋ยว3 ทุ่มก็ไม่เสร็จแต่ว่าเป็นอนุพันธ์เฉพาะที่เป็น over the counter นะฮะไม่ได้ซื้อขายกันในตลาดอนุพันธ์อย่างที่เรารู้จักแต่ว่าเป็นซื้อขายกันเองระหว่างสถาบันการเงินต่างๆแล้วก็เป็นเรื่องของปัญหาของธุรกิจประกันภัยของรัฐบาลสหรัฐ ตัวนี้เป็นตัวที่พวกเราทราบดีว่าก่อให้เกิดวิกฤตการณ์เศรษฐกิจโลกตั้งแต่ปี 2551 จนถึงปัจจุบัน ความจริงเศรษฐกิจโลกจนถึงปัจจุบันนี้ก็ยังไม่ฟื้นด้วยฝีมือของเขานะฮะ อันนี้คงต้องบอกว่า จะเห็นว่าถ้ารัฐบาลทำตัวไม่ถูกต้องแล้วเนี่ย นั่นแหละคือตัวสร้างปัญหาก่อให้เกิดวิกฤต เหตุการณ์อีกอันหนึ่งเนี่ยเกิดขึ้นกับประเทศไทยประมาณ10 กว่าปีที่แล้วคือวิกฤตต้มยำกุ้งของไทย ปี 2540 นะครับ ที่มีนโยบายเปิดเสรีทางการเงิน แต่ว่ายังคงอัตราดอกเบี้ยไม่ใช่โทษทีอัตราแลกเปลี่ยนเงินตราระหว่างประเทศเนี่ยที่ตายตัว อันนั้นก็คือทำให้เกิดวิกฤตการณ์ทำให้ท้ายที่สุดประเทศไทยต้องลอยตัวค่าเงินบาท ถ้าเทียบแล้วตอนนั้นเนี่ย GDP ของประเทศไทยถ้าคิดเป็นดอลลาร์ตอนนั้นหายไปครึ่งหนึ่ง เพราะฉะนั้นตอบคำถามเนี่ยถึงแม้ว่าผมจะเป็นเด็กดื้อนะฮะเดี๋ยวพยายามตอบคำถามอาจารย์ ก็คือ หลายเรื่องเนี่ยผมมองว่าทุนนิยมเนี่ยมันสามารถที่จะทำงานด้วยตัวของมันเอง ประเด็นก็คือบทบาทของภาครัฐเนี่ยรู้ตัวไหมว่าตัวเองทำอะไร นะฮะถ้าบทบาทภาครัฐ ผิดพลาดอย่างที่กรณี ของสหรัฐและกรณีของประเทศไทย ความจริงแล้วเนี่ยจะทำให้ความเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจของทั้งโลกในกรณีของสหรัฐนะฮะของประเทศไทยในกรณีต้มยำกุ้งเนี่ย หายไปมหาศาล และท้ายที่สุด ความจริงไม่ว่าคนรวยคนจนกระทบหมดนะฮะ การกระจายรายได้แย่ลงนะฮะวิกฤตการณ์ของโลกที่เกิดขึ้นใน 2551 เนี่ย ทำให้คนจนทั่วโลกจนลงไปอีกต้มยำกุ้งก็เช่นเดียวกันนะฮะมีปัญหาส่วนใหญ่ต้มยำกุ้งเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นคนในเมืองจนนะฮะ ชาวบ้านที่อยู่ตามชนบทดีขึ้นเพราะว่า export ตอนนั้นเนี่ย คิดเป็น เงินบาทเนี่ยจะสูงขึ้นเพราะฉะนั้นเขาจะรู้สึกดีขึ้น แต่ว่าเรียนว่า ไม่ว่าจะเป็นวิกฤตการณ์ที่เกิดขึ้นโดยฝีมือของ รัฐบาล ถ้าทำผิดพลาดแล้วเนี่ยมีผลต่อความเจริญเติบโตของเศรษฐกิจแล้วก็มีผลต่อการกระจายรายได้ค่อนข้างมากของวดนี้เอาแค่นี้ก่อนนะอาจารย์
ที่จริงสร้างสรรค์ของผมนั้นมันมากกว่า5 นาที <laughs> ครับแต่อย่างไรก็ตามก็คงพยายามที่จะจำกัดนะฮะว่า ก่อนมาที่นี่นะก็มีฟังดร.โอฬารแล้วก็มีความฝันกันเนี่ยพอพูดถึงเศรษฐกิจสร้างสรรค์ปุ๊บเราก็ฝันว่าเอ๊ะ ตอนที่ไปญี่ปุ่นพร้อมกับท่าน รองนายกนั้นนะฮะ เราทึ่งกับนโยบายของญี่ปุ่นในประเด็นหนึ่งก็คือเขาใช้นโยบาย ข้าวเปลือกแพง ข้าวสารถูกนะ ตอนนั้นเราก็มีความสงสัยก็ถามทางด้านหน่วยงานญี่ปุ่นที่เราไปศึกษากันตั้งแต่สมัยยังเป็นนิสิตนะฮะ ก็ได้ข้อมูลที่เห็นกลไกการทำงานที่ค่อนข้างชัดนะก็คือว่ารัฐบาลเองยอมแทรกแซงในเรื่องของกลไกราคาข้าวเปลือก และขณะเดียวกันรัฐบาล ก็ต้องมาเป็นตัวกลางในการขายข้าวสารด้วยเนี่ยก็แต่ว่าให้เอกชนเป็นคนทำแต่ว่ารัฐบาลก็ชดเชย หรือว่าจ้างเอกชนในการบรรจุถุง ขายข้าวเปลือกแพงแต่เอาข้าวสารมาขายถูกนะ ในส่วนตรงนี้ก็คือทำให้ค่าครองชีพของประชาชนนั้นลดลง และก็ขณะเดียวกันก็คือสามารถเก็บภาษีมูลค่าเพิ่มได้ อันนี้ก็คือเป็นส่วนหนึ่งที่เป็นอาจจะเป็นแนวคิดไอเดียที่อาจจะฝากถึงว่าเศรษฐกิจสร้างสรรค์ที่จะทำให้ตอนนี้เราไม่ต้องมาทนกินข้าวเปลือกที่เก็บไว้เราไม่ได้เอามาขายนะ อันนี้คงเป็นสิ่งหนึ่งที่ก็คงเป็นในเรื่องของเศรษฐกิจเชิงสร้างสรรค์ แต่ในตัวสร้างสรรค์จริงๆนั้นนะที่จริงก็คือ มันจะเป็นตัวอย่างที่ถ้าเราจะเปลี่ยนประเทศผมว่าบางครั้งเราคงต้องเปลี่ยนนะเปลี่ยนแนวคิดเหมือนกัน
เป็นที่เบญจา ตอน ลาออกไปเป็น
ทำยังไงให้เกิดเศรษฐกิจสร้างสรรค์นั้นนะ
ต่อ
ในคำจัดความของญี่ปุ่นมันจะมี 3 องค์กร
ทำเลขายเลย
คือต้องคิดนอกกรอบเป็น
อธิบดีแต่คนนี้ราชการเหลือเกือบ10 ปี
อันที่สองก็คือต้องมีกลไกตลาด ที่ทันสมัยนะคือต้องมีแนวคิดการตลาดที่ทันสมัยแล้วก็ตามมาด้วยนะ
แต่มันก็เจ็บปวดนะ
ต้องมีการถ่ายทอด
เรื่องสินค้าเนี่ยเจ็บปวด
ของไทยเรารู้สึกเราจะจับบางส่วนบางครั้งเราก็มาเน้น marketing บางครั้งเราก็มาเน้น
เกษียณ
ตัวโอท็อปอย่างเดียวแต่เราไม่เคยใช้3ตัวนี้มันครบถ้วนเนี่ย
ได้บางช่วง10 ปี แล้วดีไม่ดีถ้าไอ้ที่ว่าอย่างนี้เนี่ยนะ
อันเศรษฐกิจสร้างสรรค์นั้นจะเป็นประโยชน์ก็ต่อเมื่อ
ต้องหม่อนเนี่ยนะ
อย่างเช่นในกรณี
ขายที่
ผมอาจจะยกตัวอย่างว่าไปเมื่อไปดูงานที่ญี่ปุ่นนั้นเนี่ยสิ่งแรกเลยที่เขาเอาพวกนักธุรกิจมาก็คือ มาให้คิดนอกกรอบ ทำยังไงเนี่ยที่เราจะคิดออกนอกรูปนอกแบบต่างๆได้เนี่ย
เราทำให้มัน
ถ้าหากว่าเปรียบเทียบเมืองไทยก็เหมือนกับว่าทำยังไงที่ให้คนไทยนั้นวาดรูปนะ
หลายกลุ่ม
วาดรูปลูกไก่ไม่หันหน้าไปทางซ้าย นะ เมื่อใดก็ตามที่เราสามารถวาดรูปลูกไก่ไม่หันหน้าไปทางซ้ายได้ก็คือ
ฟรีจุด
เราเริ่มคิดออกนอกจาก
เรา จะหายไปมั้ง
ครูวาดเขียนที่เคยสอนเราในชั้นอนุบาลนะ นั่นคือเราเริ่มหันออก นอกกรอบต่างๆได้แล้วตรงนี้ความคิดสร้างสรรค์ก็จะเกิดขึ้น ทำไมไอ้ถุงเวลาหน้าหนาวเนี่ยเราไปแตะประตูแล้วจะเจอไฟฟ้าดูดนะคือไฟฟ้าสถิต ทำไมเราไม่เอาไอ้ถุงมือเด็ก มาหุ้ม ลูกบิดนะ อันนี้คือแก้ปัญหาก็แก้ปัญหาไฟฟ้าสถิตได้นะนี่คือสิ่งที่เล็กๆน้อยๆที่เขาคิดขึ้นมาเมื่อเราคิดนอกกรอบได้เนี่ยในระดับบริษัทเองนั้นเนี่ย ปรัชญาของตะวันออกผมว่าในนี้ทุกคนก็คงเหมือนกันหมดก็คือหมายความว่า เราจะอิงอยู่ที่เรียกว่า ถ้าคนเราจะเคารพในวุฒิภาวะ ชาติวุฒิคุณวุฒิและก็วัยวุฒิเนี่ยคนที่มีวัยน้อยกว่าคุณวุฒิน้อยกว่าหรือว่าชาติวุฒิน้อยกว่าไม่มีโอกาสแสดงความคิดเห็น ญี่ปุ่นเขาก็จึงนำเอาแนวคิดเห็นต่างๆเหล่านี้ทำไงเราจะให้เด็กเรากล้าถาม อันนี้คงเป็นเรื่องของระบบการศึกษาเช่นเดียวกันถ้ากล้าถามขึ้นมากล้าเสนอความคิดเห็นเนี่ย แนวคิดต่างๆก็จะไม่ถูกครอบงำโดยคนแก่ ไม่งั้นบริษัทโซนี่ก็คงเจ๊ง บริษัทโซนี่เองนั้นก็คือ เมื่อเขาสามารถ ผลิตสินค้าออกมาแต่ขายไม่ออกพอขายไม่ออกเขาจึงมาระดมความคิดพนักงานใหม่ก็สามารถออกความเห็นได้คือหนึ่งเสียงหนึ่งความคิด เมื่อพนักงานใหม่เข้ามาก็เสนอโซนี่ว่าทำไมไม่ทำสเตอริโอที่เคลื่อนที่ได้ วอล์กแมนเกิด โซนี่ รุ่งเรืองนะและตอนนี้ก็เข้ามาสู่ในธุรกิจการทางด้านรวมถึงเกี่ยวกับทางด้านเข้ามาเทคโอเวอร์กับโคลัมเบีย หรือในกรณีของแคนนอนเนี่ย นักศึกษาที่เพิ่งรับปริญญาแต่ว่ารูปที่ถ่ายของเขานั้น มันขาววอกนะหรือไม่ก็ดำ ดำปื้อไปหมดเพราะว่าเวลาตั้งค่าถ่ายรูปเราจะถ่ายรูปค่อนข้างยากเพราะกล้องสมัยโบราณ ไม่แสงมากเกินไปก็แสงน้อยเกินไป พนักงานถ่ายรูปคนนี้ก็เสนอแนวคิดว่าอย่าไปสู้เลยกับพวกนิกอนทำไมแคนนอนไม่ผลิตกล้องที่ ถ่ายง่าย เนี่ยมันจึงพบว่าไอ้ตรงนี้ก็คือเราต้องยอมรับแนวคิดที่สามารถออกนอกกรอบได้เนี่ยซึ่งแนวคิดต่างๆเหล่านี้ โอท็อปนั้นคือทำมาถูกทางแล้วแต่ว่า คือเราต้องระดมความคิดให้ชาวบ้านสามารถที่จะแสดงความเห็นได้เนี่ยประเด็นที่สองการตลาด ตรงนี้คงเป็นการตลาดคือไม่เน้นเรื่องเกี่ยวกับต้นทุนการผลิตแล้วนะจะผลิตอะไรที่ขายได้เนี่ย อันนี้คงต้องสอนชาวบ้านอีกเช่นเดียวกันเนี่ยคือหวังว่าณขณะนี้ตลาดต่างๆมันเป็นยังไงถ้าผลิตแล้วขายไม่ได้ก็จะเป็นปัญหาเนี่ย เราคงเห็นว่าเดี๋ยวนี้เกิดการแย่งชิงพื้นที่ดิน ปลูกยางปลูกยางดีปลูกข้าวดีหรือว่าปลูกมันสำปะหลังดีเพราะทุกอย่างราคาสูงหมด แต่พอขายไม่ได้ก็เป็นปัญหา ในการตลาดของญี่ปุ่นนั้นเขาจะเน้นเรื่องเกี่ยวกับทำอะไรก็ได้ให้มันขายได้ ขายได้แล้วก็คือสร้าง connectivity นะก็คือสร้างตัว connection ต่างๆแล้วก็ในกันนั้นก็คือต้องมีสิ่งแปลกๆใหม่ๆเกิดขึ้นตลอดเวลาถ้าไม่ใหม่ไม่แปลกมันก็จะตายไปในวันหนึ่งเนี่ยนั้นสินค้าต่างๆถึงแม้เราคิดออกมาไว้แล้วแต่ว่าเวลาขายต้องเอามาทยอยขายสุดท้ายด้วยการให้ข้อมูลข่าวสาร ก็คือต้องให้ communication ที่ดี ก็คือให้รายละเอียดหมดเลยสินค้าต่างๆการให้ข่าวสารนี่คือเป็นเหมือนกับเป็นการแสดงความซื่อสัตย์ต่อผู้บริโภคเนี่ย ท้ายสุดของกระบวนการเกี่ยวกับเศรษฐกิจสร้างสรรค์ก็คือจะต้องมีกระบวนการถ่ายทอด ในญี่ปุ่นนั้นจะมีปราชญ์ชาวบ้านที่ยังศัพท์คำนี้เราก็ใช้กันบ่อยนะเรามีปราชญ์ชาวบ้านเรามีตัว ภูมิปัญญาเนี่ย อันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่เรียกว่าเราจะทำยังไงที่จะให้ทำให้ปราชญ์ชาวบ้านต่างๆเหล่านี้นะยังคงความสำคัญเพราะปราชญ์ชาวบ้านนั้นจะเป็นผู้ที่สามารถถ่ายทอดของเก่าและสามารถ ให้กับเด็กรุ่นใหม่และขยายไปสู่ อนาคตเนี่ยอันนั้นตรงนี้คงเป็นสิ่งที่ หน่วยงานที่รับผิดชอบโดยตรงเช่นสสวหรือว่าในหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเกี่ยวกับการสร้างเศรษฐกิจสร้างสรรค์นั้นคงไม่ต้องพยายามผลิตสินค้าให้มีมูลค่าเพิ่มขึ้นอันนี้คงพยายามพูด15 นาทีภายในเหลือ5 นาทีครับ ครับ